สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Math to Genius อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีกลอีกกลหนึ่งที่ใช้วิชาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยในการเล่นนะครับ เราไปดูเลยนะครับว่ากลนี้จะเป็นอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแสดงมายากลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ให้ดูอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเลือกไพ่ออกมาจากกองนี้3ใบนะครับ ใบอะไรก็ได้ เอาเป็นให้จำง่ายก็เอาเป็น ดอกเดียวกันแล้วกันนะครับ โอเคเป็นแหม่มคิงเอทนะครับ ได้จำกันง่ายๆ โอเคลำดับต่อไปนะครับ ผมจะนับไพ่จากกองนี้10ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบ วางนี่ต่อไป15ใบ 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 2 3 4 15 ใบ กองนี้ก็15ใบเช่นเดียวกันนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 ใบ ที่เหลือนะครับ ต่อไปเอาใบนี้ปิดทับใบนี้แล้วเราตัดจากไพ่จากกองนี้นะครับแล้วทับนี่ นี่ความนี่ตัดเหมือนกัน ต่อมาเรารวบไพ่ให้เป็นกองเดียวกันให้หมดนะครับ โอเค จากนั้นนับ 1 2 3 4 ซ้อนด้านล่าง ต่อมานะครับผมจะทำการเปิดปิดเปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วลองดูกันว่า3ใบสุดท้ายที่ได้จะเป็นไพ่อะไร ทำเหมือนเดิมกันนะครับ จะสังเกตว่ายังไม่มีไพ่3ใบที่เราเลือกไว้ในตอนแรกเลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ไพ่3ใบสุดท้ายนะครับ เราได้มาแล้วนะครับไพ่3ใบสุดท้ายลองดูกันว่าเป็นไพ่อะไร แหม่มคิงแล้วก็เอท เพื่อนๆคงสงสัยกันนะครับว่าทำไมเราได้ไพ่ใบ3ใบสุดท้าย เป็น3ใบแรกที่เราเปิด แล้วคลิปหน้าผมจะมาเฉลยทริคนี้กันวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ